เตือนลานีญาระดับรุนแรง ประเทศไทยตอนบนอาจจะเจอกับลมหนาวมากกว่าปกติในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคม 64 ส่วนฤดูแล้งปี 64 ฝนจะมากและมาเร็วกว่าปกติค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ วันนี้ช่องชาวบ้านตาดำๆมีคำพยากรณ์อากาศจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียของสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้ถูกถ่ายทอดโดยรองศาสตราจารย์ดร.วิษณุ อรรถวานิชจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาฝากพี่น้องทุกท่านค่ะ โดยได้มีการเตือนเรื่องปรากฏการณ์ลานีญาค่ะ ซึ่งจะอยู่ในกำลังระดับรุนแรง เตรียมรับลมหนาวมากกว่าค่าเฉลี่ยในช่วงเดือนธันวาคม 63 ถึงมกราคม 64 เกือบทั่วทุกภาคค่ะ โดยภาคอีสานและภาคกลางจะหนาวมากกว่าปกติเป็นพิเศษ และในช่วงพฤศจิกายนถึงธันวาคม 63 ปริมาณฝนก็จะลดลงค่ะ และข่าวดี ฤดูแล้งปี 64 จะมีฝนมากกว่าปกติค่อนข้างชัดเจนค่ะสำหรับปรากฏการณ์ลานีญานะคะ จะเกิดคู่กับปรากฏการณ์เอลนิโยค่ะ ถือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากความผกผันของกระแสอากาศบริเวณแถบเส้นศูนย์สูตรเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถระบุสาเหตุ หรือคาดการณ์ถึงระยะเวลาของการเกิดปรากฏการณ์ดังกล่าวได้อย่างแน่ชัดค่ะ ซึ่งจากสถิตินะคะ เราจะรู้เพียงว่าทุกๆ 2-7 ปี มักจะเกิดปรากฏการณ์เอลนิโยและลานีญาเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งค่ะโดยเอลนิโยมักเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลคริสต์มาสของทุกปี เป็นระยะเวลาตั้งแต่ 2 เดือนไปจนถึง 1 ปีค่ะ ขณะที่ลานีญาเป็นปรากฏการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ยาวนานยิ่งกว่าประมาณ 9 เดือนไปจนถึง 2 ปีเลยทีเดียวค่ะ โดยหากอุณหภูมิโลกสูงขึ้น ปรากฏการณ์เอลนิโยและลานีญาก็จะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นค่ะโดยข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ทาง International Research Institute for Climate Society จากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียสหรัฐอเมริกา ได้มีการพยากรณ์ว่าความน่าจะเป็นที่จะเกิดปรากฏการณ์ลานีญาล่าสุดได้เพิ่มขึ้นเป็น 95% จาก 85% ในการพยากรณ์ในเดือนที่ผ่านมาค่ะ โดยระดับความรุนแรงของลานีญาได้เพิ่มจากระดับปานกลางเป็นระดับรุนแรง และน่าจะทำจุดสูงสุดในเดือนมกราคมปี 64 นี้ ด้วยกำลังระดับสูงสุดค่ะ ก่อนที่จะค่อยๆอ่อนกำลังลงเรื่อยๆโดยลานีญาน่าจะอยู่ยาวไปจนถึงราวเดือนพฤษภาคม 64 และจะมีแนวโน้มเปลี่ยนเป็นเฟสกลาง โดยปรากฏการณ์เอลนิโยคาดว่าจะไม่เกิดในปีหน้า ดังนั้นเรื่องของภัยแล้งในปี 64 จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยอย่างชัดเจนค่ะ ส่วนผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ จากภาพนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 11 ธันวาคม 63 ฝนจะมีแนวโน้มลดลงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเกือบทุกภูมิภาคค่ะ และอุณหภูมิก็จะกลับมาอุ่นขึ้น ก่อนที่จะปรับลดลงอีกครั้งตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไป ส่วนภาพนี้นะคะ บ่งชี้ว่าช่วงเดือนพฤศจิกายน 63 ถึงเดือนมกราคม 64 อากาศจะหนาวเย็นกว่าค่าเฉลี่ย โดยเฉพาะภาคกลางและภาคอีสานค่ะ ยืนยันผลการพยากรณ์ในเดือนที่ผ่านมา ก็สอดคล้องกับคำพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ที่ได้แจ้งไว้ว่าในช่วงเดือนมกราคม ชาวกรุงเทพมีโอกาสที่จะสัมผัสอากาศหนาวถึง 15-16 องศาเซลเซียสค่ะ ก็เตรียมเสื้อกันหนาวกันไว้ได้เลยนะคะ น่าจะหนาวมากค่ะ และนอกจากนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมปี 63 ฝนจะมีแนวโน้มลดต่ำลงกว่าค่าเฉลี่ยเกือบทุกภูมิภาค ยกเว้นก็แต่ภาคอีสานและก็ภาคใต้ค่ะ ที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง ขณะที่เดือนมกราคม 64 ปริมาณฝนจะกลับมามีค่ามากกว่าค่าเฉลี่ยปกติ และฤดูแล้งในปี 64 ก็จะไม่แล้งมากค่ะ เพราะว่าจะมีฝนมาช่วยเกือบทุกพื้นที่ และฤดูฝนปี 64 ก็จะมาเร็วกว่าปกติด้วยค่ะ ขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือกับภัยหนาว แล้วก็เตรียมป้องกันในเรื่องของพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยนะคะสรุปอีกรอบนะคะสำหรับปลายปี 63 นี้ฝนจะน้อยลงเกือบทุกภาคค่ะ ยกเว้นภาคอีสานภาคใต้ ส่วนในเรื่องของอุณหภูมินะคะ ทุกภาคจะมีอุณหภูมิลดต่ำลง และอุณหภูมิจะหนาวเย็นที่สุดในช่วงเดือนมกราคม โดยเฉพาะภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานค่ะสำหรับปริมาณฝนในปี 64 ก็จะมีมากขึ้นกว่าค่าปกติ และโอกาสการเกิดภัยแล้งในปี 64 ก็ค่อนข้างน้อยค่ะ นี่เป็นข้อมูลที่รวบรวมนำมาฝากพี่น้องชาวบ้านและก็เกษตรกรทุกท่านนะคะ และเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ